วันนี้เชฟจะทำผัดผักบุ้งลอยฟ้า ไฟต้องแรง ใจต้องถึง เออ่ะ ผักบุ้งลอยได้ นิ่ง อย่าดื้อ โอ้ย โอ้ เชฟไม่ได้ตั้งใจ นี่แหละ โอ้ ผัดผักบุ้งลอยฟ้า